สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
รับม้าซ้าย ด้วยม้าเทียมโคนขุนพลเดี่ยว
วันนี้ก็กลับมาเจอกับผมอีกนะครับ ช่างยันนะเราก็จะเจอกันทุกๆวันนะครับ ไม่มีวันหยุดราชการนะครับแต่ถ้าไม่ว่างก็อดชมนะฮะ วันนี้ก็มีเวลาก็จัดไปอีกนะครับ วันนี้นะช่างยันเป็นสีแดงหรือสีดำนะครับ ก็เจอกับคู่ต่อสู้ยกเป็นม้าซ้ายขึ้นมา จังหวะนี้เราก็นะฮะ ม้าซ้ายก็รับด้วยม้าเทียมไปก่อนนะฮะ ยังไม่อยากเปิดเป็นม้าขวานะฮะผมว่าผมก็ยังไม่คุ้นรูปแบบนะในการรับม้าโยงซ้ายด้วยม้าโยงขวานะครับนอกจากเดินก่อนนะครับเดินทีหลังก็เอา safe safe ไว้ก่อนนะฮะจังหวะนี้ก็ปูเบี้ยคู่กลางไปนะครับนะ เดี๋ยวเราก็นะจะยกโคนขึ้นไปนะเป็น ม้าเทียมโคนขุนพลเดี่ยวนะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะฮะคู่ต่อสู้เปิดโคนเข้ามาแล้วก็ ปูเบี้ยเข้าไปนะครับ ปูเบี้ยเข้าไปเพื่อให้คู่ต่อสู้แทงสวนเข้ามาถ้าแทงสวนเข้ามาก็กินสองนะเม็ดได้สองนี่อย่างคุ้มอ่ะนะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ ยังไม่เปิดขุนนะขยับขุนหนีไปด้านขวามือดีเลยนะครับหนีขุนมาด้านขวามือก็โจมตีด้านขวามือนี่แหละ จังหวะนี้ก็ยกขุนเข้ามาก็กินตัดควบเข้าไป นะ จริงๆก็ต้องเอาเบี้ยนอกกินเข้าในนะครับ แต่แต้มนี้คู่ต่อสู้เลือกที่จะเอาเบี้ยป้องกันขุนเข้าไว้แล้วกินตัดเข้ามาออกด้านนอกเอา กินออกมาด้านนอกแบบนี้ก็ยัดโคนขึ้นไปอีกตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งคู่ต่อสู้ไม่สามารถเอาเบี้ยมาแทงได้ ไม่อย่างนั้นเบี้ยเขาก็จะขาด แต้มนี้เขา ยกโคนเข้ามาผมก็เอาเรือไปกดนะฮะกดขุนเข้าไว้ ขุนก็อยู่ไม่ได้นะครับนะ เดี๋ยวมีการไฟการกินขึ้นไปนะครับสองตัวนะ เบี้ยกับโคงก็จะมีปัญหา แต่นี้เขาหลบไปด้านขวามือก็ยกมาเข้าไปอีกหลุมกินนะครับหลุมกินไปก่อนนะ แล้ว ก็เปิดขุนนะก็กินเข้ามาควบเข้ามาก็ เอาอะไรกินดีเอาเม็ดเอาเบี้ยกินเบี้ยกินควบเข้าไปเป็นเบี้ยคู่ตรงกลาง โอ้โห แล้วก็ นะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเอาเรือออกมานะครับนั่นนะคู่ต่อสู้เอาเรือมากดขุน เราก็ มีอะไรดีไหมมีตำแหน่งตรงไหนดีบ้าง เบี้ยแทงเขาเอาเบี้ยแทงเขาโคนสวนเอาเหลือออกมาบ้างนะครับมากดไว้นะฮะกดม้าเขาไว้ นะ จังหวะนี้เขาจะยกโคนจะเลยโคนกลับไป โอ้โหหมากรุกเขาถอยลงไปแบบนี้ก็ได้จังหวะที่ครับนะ จังหวะเข้าโจมตีเข้าบุกนะฮะเข้าบี้แทงมายัดเข้าไป แทงมาเข้าไปก็กินตัดก็เอา เบี้ยเอาโคนดี ถ้าเอาเบี้ยกินก็จะหยุดในการโจมตีแต่เราจะเสริมตัวได้ไหม ถ้าเอาโคนกินเขาเอาม้าตัดเราเอาโคนขึ้นเอา ว่าอย่างนั้นก็เอาโคนกินโก้เข้าไปเขาม้าตัดก็กินจี้ม้าเข้าไปเอา แต่นี้เขายกม้าออกมาด้านนี้ก็โคนอยู่กับใครกินผ่องเข้ามาหนึ่งทีโอ้โหพลาดแล้วครับนะด้านหลังนี่ คู่ต่อสู้พลาดไปแล้วนะครับโดนกินโคนเข้าไปแล้ว จังหวะนี้ก็ได้ทีนะครับ ได้ทีเดินย่ำเข้าไปอีก แต้มนี้ก็ ยกม้าเข้าไปอีกหนึ่งตัว หรือจะเอาโคนปั๊มไปโคนปั๊มกินโคนเอาโคนปั๊มไปกินโคนแล้วเขา ทำยังไงนะจะกินเม็ดเขา เรือเขามีปัญหาเอาแต่นี้ก็ดูแล้วเอาโคน แทงยัดขึ้นไป นะจ่อกินม้าด้วย จ่อกินม้าเอาเขากินเอา เขากินลูกได้โอ้โหกินลูกได้ก็ต้อง ถอยลงมาก่อนนะถอยลงมาก่อนนะแต่นี้ถอยลงมา ม้ามีปัญหานะครับม้ามีปัญหาแล้วก็เม็ดก็มีปัญหานะครับเอาเลือกเอา เลือกเอาอย่างไงนะทิ้งเม็ดให้กินไปแล้วไอเบี้ยให้กินไปแล้วนะครับ กินเบี้ยไปแล้ว แต่นี้คู่ต่อสู้ต้องยกม้าหนี ไม่ยกเอ้า โอ้ my god ให้กินม้าอีกแล้วนะเอากินม้าแล้วก็กินลูกอ่ะ จะกินม้าเขากินลูกม้าเราใส่สองตัวซ้ายขวาโอ้โหโคนมาปิดโคนมาปิดปัญหาเกิดขึ้นเยอะ ปัญหาเกิดขึ้นเยอะ แต่นี้เอา แทงไว้ก่อนโอ้โห ถูกไม่ถูกไม่รู้นะ เอาแล้วก็ เขามากินเบี้ยทำไงมากินเบี้ยเราถอยมากินเขากินลุกก็ถอยมาอ๋อได้ ยังพอได้นะ จังหวะนี้ยังพอได้นะ จริงๆเมื่อกี้กินม้าก็มันก็จะไฟเตอร์กันมากเกินไปนะ ต้องรักษาตัวด้วยนะ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ยกม้ามากิน โอ้โหมาจับกินโคนกินเรือเรา ตายแล้วครับนะ ตายแล้วอย่างนี้ ทำยังไงนะ ทิ้งม้าไปเลยเอ้า ทิ้งม้าให้กินไปเลย ทิ้งเรือให้กินไปเลยเขากินเราก็ได้กินเรือคืนน่ะ กินเท่ากับโคนแรกกับม้านะ เอา ทิ้งไปแล้ว กูต่อสู้ไหมกินไหมเรือ กินเรือเข้าไปก็เราก็โคนกินก็จี้เรือก็เหมือนกัน แล้วตำแหน่งของโคนเราด้านล่างนะมีม้าผูก2ตัว ไม่ต้องกลัวขาด แต่มีคู่ต่อสู้ยังไง นะไม่ขยับม้าผมกินม้านะครับแต่นี้ผมกินนะฮะม้า ว่าแล้ว คู่ต่อสู้ กินอะไรดี กินเรือไหมกินเรือไหมครับ นะ โอ้โหกินโคนเอายังไม่กินเรือเอา กินแบบนี้เราก็ต้องกินคืนนะ ก็ต้องกินคืนนะตำแหน่งนี้เราก็ต้องกินม้าคืนนะ เราทิ้งเรือเลยไหม ทิ้งเรือก็กินเรือเหมือนเดิมนะม้าก็ไม่ขาดนะครับ แต่นี้ก็เอาม้า ตัวนี้ดีกว่านะครับเปิดคลองเรือให้ถึงกันด้วยนะ เอาม้ากินควบเข้าไป เขาม้ากินเรือ เอาม้ากินเรือไหมครับ คู่ต่อสู้ เอาม้ากินเรือเข้าไปเอาม้ากินเรือแล้วก็เอาโคนกินม้า ควบเข้าไปจี้เรือนะเราก็ได้เรือคืนเหมือนกัน เราก็ได้คืนเหมือนกันโอ้โหขอแลกเลยเอาแลกก็แลกกันนะกินควบเข้าไป โอ้ตัว เอาตอนนี้เราก็ มีเปรียบม้ากับ ม้าไม่สู้เรือเหรอ แต่นี้ก็ กินเบี้ยกบเข้าไปก่อนนะสกูกินเข้าไปก่อนนะกินให้หมดนะ เดี๋ยวเอาเรือออกนะครับ แต้มนี้โอ้โห ต่อสู้ โยนเม็ดเข้ามา แม่ตำแหน่งของตาเม็ดนี่มีตำแหน่งลุกจนนะครับแบบนี้หงายเข้าไปเลยมีตำแหน่งลุกจนนะครับลอยเข้าไปอ้าวถ้าแบบนี้ก็จนนะครับนะแต่นี้ก็โคน ลุกเข้าไป แล้วก็เอามาตี ลุกเข้าไป จนสวยงาม มีการลอยเบี้ยให้กินด้วยนะครับนะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับ ก็นะฝาก FC ทุกท่านนะครับอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันท้ายคลิปด้วยนะครับเพื่อเชื่อมความสัมพันธไมตรีวันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย